กันที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีการจัดพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองจังหวัดนนทบุรีครบรอบ 472 ปีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เหล่าข้าราชการและประชาชนณ ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีครับนายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีร่วมบวงสรวงศาลหลักเมืองจังหวัดนนทบุรีครบรอบ 472 ปีครับสำหรับพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองจังหวัดนนทบุรีก็ถือเป็นงานประจำปีของชาวนนทบุรีเลยก็ว่าได้เพราะว่าจัดต่อเนื่องกันมาเป็นประจำทุกปีโดยปกติครับจะจัดช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เหล่าข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรีได้มีการสักการะศาลเมืองนนท์ครับศาลเมืองนนท์แล้วก็ศาลของจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนนทบุรีรูปทรงของศาลครับมีลักษณะเป็นศาลาจตุรมุขทรงไทยมีประตูเข้าออกทั้ง4ด้านหลังคาเป็นยอดปางลักษณะหลังคาเป็นหลังคาซ้อน2ชั้นนะครับหน้าบันไดก็แกะสลักไว้อย่างสวยงามในส่วนของเสาหลักเมืองสร้างจากไม้มงคลครับยอดเสาหลักเมืองก็แกะสลักเป็นรูปดอกบัวตูมนะครับทั้งนี้การจัดงานในปีนี้ครับเปิดให้มีการสักการะปิดทองศาลหลักเมืองธรรมดาเพราะว่าเป็นในช่วงของโควิด -19 แพร่ระบาดงดงานสมโภชศาลต่างๆครับโดยงานก็จะมีกันตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ณ ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีถนนรัตนาธิเบศร์ครับ